สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางดีๆเนาะค่ะของลาวพัฒนาของเซียนหนองคายเนาะค่ะก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเด้อค่ะพี่น้องเซียนหนองคายเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะก็จะไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องวันที่7เนาะค่ะ ธันวาคมนี้จะไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะไปข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ7 ธันวาคมเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดเนาะค่ะที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเนาะค่ะบ่ว่าหวยลาวบ่ว่าหวย ไทยเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC เนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักสำนักใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักสำนักใดก็ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ บนเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะ บนล่างเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องบน เนาะค่ะล่างเลขหลักเนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถ มาจับเสียงนะคะจับหมุนจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องจับคู่ได้เนาะค่ะมีตัวดีเนาะค่ะ มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะ วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดเนาะค่ะ วิ่งลูด วิ่งลูด ค่ะ1 กับ 2เนาะค่ะของ เซียนหนองคายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันพุธ ที่7เนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องได้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนหนองคาย ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะเซียนหนองคายนี่ก็อย่าพลาดอย่าเผลอเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนี่เผลอบ่ได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าเลขวิ่งบ่ว่าจับคู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่ว่าเลขวิ่งบ่ว่าจับคู่เข้าตลอดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทาง เซียนหนองคายลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็วิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมักตัวใดก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ1กับ2เนาะค่ะ1กับ2ก็ เนาะค่ะแอดจะจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ นะคะตัวที่แอดไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายมาแล้วด่วนๆเนาะค่ะนี่ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ7 ธันวาคม 65เนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะค่ะบนล่างอันนี้เลขลักเนาะค่ะ0 1 2 3 4 5เนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะ1กับ2เนาะค่ะจับคู่คือ2 3 2 4 2 5 1 3 1 4 1 5 0 3 0 4 0 5เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาแคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนหนองคายมาแล้วเนาะค่ะ เซียนหนองคายมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเซียนหนองคายมาแล้วด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะตัวที่แอดขีดไว้นี่เนาะค่ะคือตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่แอดจับคู่พี่ แอดกับไอพี่น้องสามารถก็ จับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะก็ขอขอบคุณเซียนหนองคายหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาวันพุธที่7 ธันวาคม 65มาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ ค่ะก็ เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง เซียนหนองคายก็ให้มา แนวทางเป็นแนวทางก็แอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะเพื่อที่พี่น้องจะมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนานี่เนาะค่ะพี่น้องเซียนหนองคายนี่ ตั้งแต่ที่แอดเอามาลงเนาะค่ะพี่น้องเอามาฝากตอนพี่น้อง FC นี่ก็เข้าตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าเลขวิ่งเนาะค่ะบ่ว่าเลขวิ่งบ่ว่าจับคู่นี่เข้าตลอดเด้อค่ะแอดพูดจริงๆเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าแอดก็ลงคลิปไปพี่น้องที่ติดตามรับชมนี่ก็คงจะเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คงจะได้ดูคลิปหลายๆคลิปเนาะค่ะที่แอดลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของเซียนหนองคายเนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะเซียนหนองคายมาแล้วลาวพัฒนาเนาะค่ะสวยๆงามๆทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาพบมาพ้อกันอีกเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องวันพุธที่ 7 ธันวาคม 65 เนาะค่ะ ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะ1กับ2นี่ก็อาจจะมานำกันก็ได้กอดคอมานำกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะกอดคอมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะ หรือเลขหลักเลขเคียงเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะก็สามารถมาจับคู่กับ0 1 2ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือ3 4 5ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเซียนหนองคายก็ให้เลขหลักมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องมีตัวดีเนาะค่ะก็เอามาจับคู่จับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งลูด1กับ2นี่เนาะค่ะพี่น้องอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าเพ้ออย่าพลาดเนาะค่ะจับคู่ก็คือ23 24 25เนาะค่ะ13 14 15เนาะค่ะ03 04 05เนาะค่ะนี่คือเซียนหนองคายจับคู่ให้เนาะค่ะตัวเน้นเนาะค่ะตัวเน้นก็คือ23 24 25เนาะค่ะ13 14 15เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะคือเซียนหนองคายจับคู่ให้พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ